การที่ผมได้มาเจอออน จะเรียกว่าเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะครับ
เรียกว่ากรรมก็ได้นะคะ
ถ้าผมเป็นกรรมออนเขาต้องทำบุญมาเยอะมากๆแน่ๆ ผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรอยู่ที่ท่าเรือครับ ก็มีหน้าที่ตรวจรับสินค้าที่มาจากต่างประเทศอะ วันหนึ่งก็ไปทำงานตามปกติแล้วก็ไปเจอออน ผมรู้สึกว่าเธอเป็นสินค้าที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ
ขอบคุณนะคะคุณลือชัยที่เปรียบดิฉันเหมือนสินค้า แต่ถ้าฉันเป็นสินค้าฉันก็เป็นสินค้าน่าจะล็อตใหม่ล่าสุดแต่ของคุณน่าจะเป็น ของเก่าค้างสต็อกที่รอวันหมดอายุหมดอายุนะคะ เดี๋ยวแกมองทางแถวนี้ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆแก
เอ่อน้องครับน้องครับ ไม่ทราบว่าถ่ายรูปอะไรกันเหรอครับ
เอ่อ คืออย่างนี้ค่ะ คือพวกเราเนี่ยเป็นช่างภาพสารคดีอะค่ะจะมาถ่ายเอาไปลงนิตยสารนะคะขออนุญาตแล้วนะคะ
เอ่อขออนุญาตแล้วทราบครับแต่ว่ามีใครอนุญาตแล้วหรือยัง เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยว พี่พาน้องถ่ายรูปเองดีกว่านะครับ แต่ว่าประเด็นคือ ไปทั้งกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวมันจะอันตรายดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับให้น้องผู้หญิงเข้าไปคนเดียวแล้วกันเนาะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเองพวกแกไปทำงานต่อเถอะ
แน่ใจนะเจ๊
อ่ะ
โอเคครับ เอ่อน้องชื่อ
ออนค่ะ
น้องออนนะครับ ผมหม่อมราชวงศ์พริยศักดิ์ศักดินันท์ครับ
นี่ชื่อพี่จริงๆใช่ไหมคะ
ชื่อลือชัยครับผมชื่อลือชัยครับ
อ๋อพี่ลือชัยค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่เดินนำน้องไปด้านในดีกว่าเนาะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเข้ามาได้ลึกนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยทางโซนแถวนี้มันจะค่อนข้างที่จะ เยียบนิดนึงถ้าไม่ติดบัตรเนี่ยจะเข้ามาไม่ได้เลย ผมรักออนด้วยความบริสุทธิ์ใจนะแต่ว่าออนอะ ชอบหาเศษหาเนยชอบแบบหาผลประโยชน์จากผมอะ
ก็ต้องมีบ้าง จะบอกอะไรให้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันคือการทดสอบค่ะ ผู้ชายไม่มีบ้านไม่มีรถ แต่งงานกันไป จะเกาะฉันกินเหรอคะ
อ้าวก็เห็นว่าชอบเรียกร้องไงครับสิทธิสตรีเรียกร้องกันนักอยากเป็นช้างเท้าหน้าก็ต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อยดีครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณพูดอย่างนี้นั่นก็แสดงว่านี่ใช่ไหมคะคือแมงดาปีกทองสมองเพชร
แมงดาแมงดา
อืมอื
ไหนดูดูหล่อป่ะ
มโอ้โห
<laughs>
หล่อจ้ะ <laughs>
ไปขับรถเล่นดีกว่าตัวเอง
อะ
ขับรถเล่น
ขับรถ รถใครอ่ะ <laughs>
รถออนดิ
โห นึกว่าจะไปรถพี่
โอ้ย พี่มีรถประจำตำแหน่งเยอะอยู่แล้วทั้งรถเมล์วินมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้ารถใต้ดินแถมบางวันมีเรือเฟอร์รารี่ต่างหาก
เขาเรียก เรือเฟอร์รี่
เอ้าเหรอ
ภาษาไทยก็เรือข้ามฟากดีๆนี่แหละ
เออนะเอานะเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ นะ
เติมน้ำมันพร้อมคนขับเหมือนแท็กซี่เลยเนาะ
เรียกว่าตุ๊กตาหน้ารถปะล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็อยากจะมีรถสักคันเอาไว้ เอาใจออนนะครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
นี่มันอะไรกันนะครับคุณ เอกสารนี่มันไม่ถูกต้องอะ
นี่มันของของเสี่ยธนานะคุณ หยวนหยวนกันหน่อยเถอะครับ
ผิดกฎหมายนะครับเนี่ย ผมสามารถแจ้งจับคุณได้เลยนะ เห็นแก่เจตนานะครับผมจะปล่อยคุณไปและเอกสารเนี่ย เอาไปทำให้มันถูกต้องครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปรายงานเสี่ยก่อน
เสี่ยครับเอกสารนี่มันไม่ได้ตรงเลยนะครับกับรถสองคันนั้นนะ ทั้งเลขเครื่องสีรถ ยี่ห้อยังไม่ตรงกันเลยเอกสารนี่มันผิดเหรอครับ
นี่คุณลือชัย คุณอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไป ใจเย็นๆไอ้เรื่องแบบเนี้ยเราคุยกันก่อนดีไหมครับ คุณเห็นรถสองคันนั้นไหม คุณอยากได้มัน คุณไม่ต้องไปกินชาเขียวให้มันเป็นเบาหวานหรอก บางคนกินจนเป็นเบาหวานรถก็ยังไม่ได้สักคันหนึ่ง
เอ่อเสี่ยหมายความว่าอะไรครับ
<laughs> คุณลองหลับตาข้างดูสิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนี่ซื่อบริสุทธิ์จริงๆนะคุณลือชัย
อ่าเดี๋ยวนะครับซื่อบริสุทธิ์นี่ใกล้เคียงคำว่าโง่ใช่ไหมครับ
ผมหมายถึงให้คุณหลับตาข้างหนึ่งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรซะบ้างก็ได้
ยังไงครับ
ถ้าคุณยอมให้รถพวกนี้ผ่านการตรวจได้ ผมก็มีสินน้ำใจให้เล็กๆน้อยๆ เป็นเงินหกหลัก
เฮ้ยเสี่ยเสี่ยครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ พูดผมนี้ได้ไงอะ
เดี๋ยวสิ ผมยังพูดไม่จบเลย ผมหมายถึงเงินหกหลักเนี่ย ผมไว้ให้คุณไปเติมน้ำมัน แล้วผมจะให้รถซุปเปอร์คาร์พวกนี้เอาไปขับฟรีๆเพราะเงินหกหลัก คุณคิดดูดีๆนะ
ไปขับรถเล่นดีกว่าตัวเอง
รถใครอ่ะ <laughs>
รถออนดิ
เติมน้ำมันพร้อมคนขับเหมือนแท็กซี่เลยเนาะ
ผมยังมีโครงการอื่นอีกนอกจากนำเข้ารถ ผมยังมีโครงการนำเข้าสัตว์ป่าหายาก งาช้าง อาวุธสินค้าแบรนด์เนมอะไรอย่างที่คุณไม่รู้ คุณไม่ต้องรู้หรอกว่ามันคืออะไร ให้คุณปล่อยมันผ่านไป ชีวิตคุณก็สบาย ถ้าคุณอยู่กับผม ผมเป็นคนรักษาคำพูดนะคุณลือชัย ถ้าคุณ นำเรื่องนี้ไปบอกใคร คุณรู้มันจะเป็นยังไง
เสี่ยขู่ผมมา
ผมไม่ได้ขู่ แต่ถ้าคุณช่วยผม คุณก็จะสบาย แต่ถ้าคุณไม่เอาด้วย ก็คงไม่ได้รถไปใช้ แต่คงจะได้ลูกตะกั่วแทน
ผมเข้าใจแล้วครับเสี่ย แล้วผมจัดการให้ครับ
ดี
ทะดาน ทะดาน
พี่ เดี๋ยวพี่ นี่นี่นี่รถใครอ่ะ
อ่านะขึ้นรถเดี๋ยวค่อยจะเล่าให้ฟังไป
เดี๋ยวไปเอารถที่ไหนมา
ออนออนยังไม่รู้ว่าในนี้นะมีที่สวยๆเต็มไปหมดเลยพี่พาออนไปถ่ายรูป ทำไมตอนได้รถมาใหม่ๆไม่เห็นพูดแบบนี้อ่ะเห็นก็ดีดาดีดามีความสุขดีอะครับ
ใครเห็นรถแพงๆแบบนั้นใครก็ต้องดีดากันทั้งนั้นละค่ะ แล้วพี่ไม่บอกเขาไปล่ะคะว่าพี่อ่ะได้รถมายังไง
จะไปสนใจวิธีการทำไมดูที่ผลลัพธ์ดีกว่าป่ะ
พี่ รถของใคร
รถของเสี่ยธนากรน่ะเจ้าของธุรกิจนำเข้า เขาให้พี่เอามาใช้แลกกับการที่พี่ไม่ไปปากโป้งเรื่องที่เขานำเข้าของหนีภาษีอะ
พี่ แต่ทำอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะ
มันไม่ถูกต้องและถูกใจหรือเปล่า ออนต้องการความมั่นคงไม่ใช่เหรอ ออนอยากได้รถไม่ใช่เหรอ พี่เป็นข้าราชการจนๆนะออนถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้จะหามาที่ไหนมาให้ออน ออนอยากได้อะไรพี่ก็หามาให้แล้วออนจะมาด่าพี่อีกเหรอ
ในเมื่อ พี่ยอมพูดความจริงกับออน ออนก็จะบอกความจริงกับพี่ จริงๆแล้ว ออนไม่ใช่ช่างภาพหรอก ออนเป็นนักข่าว
ฮะ
ทุจริตนำเข้ารถหรูของบริษัทเอกชนกลุ่มหนึ่ง มันโกงภาษีรัฐบาลนะมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทต่อปีเลยอะประชาชนเนี่ยอยากรู้ข่าวนี้กันมากเลยนะ
ผมเห็นเขาตรวจสอบกันอยู่พักหนึ่งนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่เห็นละ
อืมก็มันมีอะไรมากกว่านั้นจ้ะเพราะว่าพอเขาตรวจสอบแล้วใช่ไหมชื่อของบริษัทในเอกสารเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริง
เอ้า
และบางทีนะ ใบสำแดงราคาก็ต่ำกว่าความเป็นจริง
อื
และที่สำคัญกว่านั้นอีกนะ
ม
ไอ้ใบขนส่งสินค้าของมันเนี่ยก็ปลอมด้วยล่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าคนในต้องรู้เห็นแน่นอนนะเจ๊
ถูกต้องจ้ะและยิ่งกว่าคนในรู้เห็นนะจ๊ะถ้าเราสืบไปนะอาจจะเจอนักการเมืองชื่อดังที่หนุนหลังอยู่ก็ได้ เนี่ยเขาถึงสามารถปิดข่าวนี้ให้เงียบได้ไง
ถ้าเจ๊เปิดโปงเรื่องนี้ ได้สักส่วนหนึ่งของการทุจริตนะ โอ้โห ดังแน่ๆ
ถูกต้องจ้า เจ๊ถึงอยากได้ข่าวนี้มาลงหนังสือพิมพ์ของเจ๊ก่อนใครเข้าใจไหม
เจ๊แล้วใครจะทำข่าวแบบนี้ล่ะฉันว่ามันเสี่ยงจะตายฉันคนหนึ่งอ่ะไม่เอาอ่ะ หรือนายจะทำ
เออ มัน มันตัดตอนกันเลยนะเจ๊
มีคนเดียวที่กล้าบ้าบิ่นพอที่จะทำเรื่องนี้ได้ ยายออน
ที่ออน เข้ามาหาพี่อ่ะ ก็เพราะว่า ออนอยากจะทำข่าวเปิดโปงการทุจริต การนำเข้าของผิดกฎหมาย ที่มีเครือข่ายของนายธนากร แต่ออนก็ไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย กลายเป็นว่าตอนนี้ออนต้องมาทำข่าวเปิดโปงพี่ พี่ พี่ลองคิดดูนะ ว่าคนสุจริตทำงานปกติ ต้องมาเสียภาษีอะ แต่คนทุจริตไม่ยอมเสียภาษีแล้วหาทางหนีภาษีอีกพี่ว่ามันยุติธรรมหรอ
พี่ก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่แต่พี่รักออนนะความรักมันทำให้พี่ตาบอดอะ
แล้วตอนนี้พี่ตาสว่างแล้วหรือยัง นี่ขนาดเริ่มต้นนะ พี่ยังหลอกออนเลย แล้วต่อไปจะเชื่อใจอะไรได้ยังไงอะ ถ้าเกิดเรารักกัน แต่งงานกัน พี่ภูมิใจเหรอ
สิ่งเดียวที่พี่ภูมิใจคือออนนะ พี่ทำแบบนี้ก็ ก็เพื่อเราอะเพื่อออนอะ ไม่งั้นพี่ไม่ยอมทำหรอก
เพื่อออนเหรอ พี่ลองคิดดูดีๆนะ ค่าภาษีที่มันเสียหายไปเนี่ยพี่รู้ไหม ว่ามันจะเอามาพัฒนาประเทศชาติได้อีกเท่าไหร่ไม่รู้ต่อเท่าไหร่ ค่าราชการ เป็นค่าของแผ่นดินนะพี่ พี่เป็นข้าราชการหรือเปล่า แล้วถ้าข้าราชการทุกคน คิดแบบพี่ ทุจริตแบบพี่ ประเทศชาติมันจะเหลืออะไรอ่ะ
โอเคเราจะร่วมมือกันเปิดโปงนายธนากรด้วยกัน
พี่ แต่ว่า ทำแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะไม่กลัวเหรอ
พี่ไม่อยากหลอกออนอีกต่อไป
ชัวร์นะ
ไอ้เรื่องนายธนากรนะ
อืม ความรักด้วย
หลังจากนั้นเราสองคนก็ตั้งใจว่าจะเปิดโปงธนากรครับ
แต่แผนของเราดันแตกซะก่อน
งานที่พี่ให้สืบเนี่ยไปถึงไหนละ
ตอนนี้นะคะเข้าใกล้เสียแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยนะเข้าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาส่งสินค้าให้เสียเลยพี่
ระวังนะไอ้พวกข้าราชการพวกเนี้ย มันปากหวานนะ เดี๋ยวจะหลงรักมันเข้าจริงๆซะล่ะ
พี่ไม่ต้องห่วงหนูว่าเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ฮัลโหลครับเสี่ย
คุณลือชัย เดี๋ยวมาพบผมที่โกดังสินค้าหน่อย ผมมีเอกสารมาให้คุณดู
ได้ครับเสี่ย
ฮัลโหลพี่
อ๋อเหรอ เออ เมื่อกี้เสี่ยเขาโทรมานะครับเขาบอกให้พี่ไปหาที่โกดังเขาจะเอาเอกสารมาให้ดู ยังไงออนช่วยเตรียมกล้องไปเก็บภาพแล้วก็บันทึกเสียงด้วยเนาะ
ได้ได้พี่ เจอกันนะพี่ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะแล้วเจอกันครับ
มาแล้วเหรอ
สวัสดีครับเสี่ย
หัวหน้าคะ หัวหน้าแจ้งตำรวจได้เลยนะคะตอนนี้อยู่โกดังสามท่าเรือ
ได้ได้จัดการให้
ค่ะ
นี่เป็นเอกสารรายการของที่เข้ามาอาทิตย์หน้า ถ้าคุณลือชัยให้เอกสารที่ผ่านได้แล้วก็ ผมจะตอบแทนคุณอย่างงาม
โอ้โห นี่มันเป็นเงินจำนวนมากเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ดีครับ มันจะได้เป็นหลักฐานที่เอาผิดเสี่ยได้
คุณลือชัย ทำไมคุณทำอย่างนี้คุณหักหลังผมเหรอ
ผมเป็นข้าราชการไทยนะครับ ผมไม่มีวันทำอะไรประเทศชาติเสียหายหรอกครับขอโทษด้วยเสี่ย
เดี๋ยว เอาเอกสารแล้วเช็คขึ้นมา
เฮ้ยแอบถ่ายแล้วมึงเฮ้ย นี่ปล่อย
เกิดอะไรขึ้น
ยังเนี่ยแอบถ่ายรูปเสียครับ
คุณเป็นใคร เป็นนักข่าวเหรอ คุณคิดจะเปิดโปงผมเหรอ
ใช่ เพราะว่าพวกแกมันพวกทุจริตทำให้ประเทศชาติสกปรกทีนี้ล่ะแกดิ้นไม่หลุดแน่ไอ้ธนากร
<laughs> แกคงไม่ได้เปิดโปงฉันหรอก เพราะแกต้องตาย เฮ้ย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 ตายแล้ว เร็ว
หนีไปไหนหนู
ออน ออนออน เป็นไงบ้าง ได้มาปะ
ได้มาเหมือนกัน
แล้วเสียงอะ
ครบเลยพี่ไป
เฮ้ยหยุด ส่งเอกสารมากล้องด้วย ไม่งั้นตาย เร็ว
หยุดที่ทางนี้ตำรวจ วางอาวุธลง เร็ว วางอาวุธลงคุมตัวไว้
ปล่อยผมปล่อย ปล่อยปล่อยผม ปล่อยปล่อย
ตัวเองโทรตามตำรวจมาเหรอ
ใช่ เขาโทรตามตำรวจมาเองแหละ โอ้ยโชคดีนะที่ตำรวจมาทันอ่ะ โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ขอบคุณมากเลย
เอ้ย
ต่อไปนี้นะเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านทุจริตที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
หืม นี่ ต้องต่อต้านทุกรูปแบบต่างหาก
ถ้าไม่ได้ตัวเองเนี่ยป่านนี้เขาอาจจะ ทำผิดพลาดไปแล้วก็ได้
นี่ไง เราต้องเห็นแก่ส่วนรวมไม่ใช่เห็นแก่ตัว อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อยากกินที่มันอร่อยกว่านี้ไหม
อะไรที่อร่อยกว่านี้เหรอ
ไปซื้อติดมือมาฝาก ตอนนั้น เขาบอกว่าเนี่ยแกงส้มดอกกุหลาบอะอร่อยกว่าแกงส้มดอกแค ไม่รู้ว่าจริงไหม
จากละครที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการทุจริตของเจ้าหน้าที่กรมศุลกากร การทุจริตในกรมศุลกากรนั้นก็มีทั้งกรณีที่เป็นของผิดกฎหมาย หรือเป็นกรณีที่ ผู้ประกอบการต้องการเสียภาษีให้น้อยลง จึงได้เสนอผลประโยชน์ตอบแทนแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในรูปแบบต่างๆ ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐยินยอมตามที่ผู้ประกอบการเสนอ โดยเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นจำนวนมาก คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้ยังมีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการทุจริตอยู่ ซึ่งผลของการทุจริตนั้น จะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชน ถ้าเราพบเห็นการทุจริตแล้วเรายังคงวางเฉย ปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้น ก็เท่ากับเรามีส่วนร่วมสนับสนุนให้การทุจริตยังคงมีอยู่ในสังคมของเรา ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ต่อต้านการทุจริตนะครับ